สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกครั้งกับเรเองนะคะในรายการ Food Mania ค่ะ วันนี้นะทุกคนกลับมากับเมนูสุดโปรด ซึ่งทำกินบ่อยมากนะคะทุกคน อันนี้ก็คือนี่นะคะเห็นไหม น่าทานไหม อันนี้ก็คือข้าวผัดอะไรนะ ข้าวผัดกุ้งนะคะ สตอกุ้งสด แล้วก็กินมากับไข่ต้มข้างๆ เมนูจานนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าต้นทุนไม่แพงเลย ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยอาหารสามารถกินได้แบบจุใจเลยค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหน เริ่มกินกันเลยค่ะ อย่างที่เห็นเห็นนะตอนที่เรทำอ่ะ คือใช้เครื่องปรุงน้อยอย่างมากเพื่อนๆ ก็จะมีแค่อะไรวะ เอ่อ มีข้าวสวยนะคะ มีกุ้ง มีสตอ มีอะไรนะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะเพื่อนๆ มันอร่อยอ่ะ มีกุ้ง มีสตอ มีข้าวสวยนะคะ มีเอ่อ เครื่องแกงก็จะมี มีกระเทียม มีพริกสด มีกะปินะคะ แล้วก็มีอะไรวะ นั่นน่ะกะปิ แล้วก็หอมแดง ปั่นให้เข้ากัน แล้วก็มาผัดก่อน เหมือนที่ทำให้ดูอ่ะ นี่นะคะ เลยใส่นี่ให้มันหอม เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบอะไรนะ มะกรูด อร่อยมากเพื่อนๆ อร่อยเวอร์อะค่ะ อืม อือหือ เมนูแซ่บมาก ดูดิ กินได้สองคนเลยนะ นี่คือแบ่งมาให้ ข้างล่างเขากินอีก อร่อยว่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ช่วงนี้แบบว่าเป็นช่วงแบบว่าหน้าร้อนมากๆเลยนะ เห็นว่าวันที่ยี่สิบหกอ่ะจะเป็นวันที่พระอาทิตย์ตั้งฉากนะคะ แล้วจะเป็นวันที่แบบว่าจะไม่มีเงาคนเลยนะ เพราะมันตั้งฉากแบบ น่าจะตรงเด่งเลยอ่ะ กินกับไข่ อืม หืม มันแซ่บอ่ะ มันอร่อยมาก แซ่บเหมือนชุดเลยปะ สวยปะ กินแล้วออกกำลังกายด้วยนะจะบอกให้ทุกคน ช่วงนี้นะคะมีข่าวอัปเดตเนาะเมื่อกี้เพิ่งดูข่าวว่ารัฐบาลบอกว่าการที่เขาเชิญเทียบเศรษฐีอ่ะบอกไม่เชิญให้มาแล้วนะแค่บอกว่าให้อะไรนะ ให้เศรษฐีช่วยดูแลประชาชนด้วยก็แปลกในยุคนี้เดี๋ยวนี้ รัฐบาลปกติต้องดูแลประชาชนตอนนี้ต้องให้เศรษฐีมาดูแลอันนี้ก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะคะแต่คือเอาข่าวมาอัปเดต อร่อยอ่ะสตอแบบว่าหอมมากเพื่อนๆนี่นะแล้วก็กุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ อืมหืม อืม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  อืมอืม อร่อยมาก กินเองชมเองค่ะไม่ต้องรอคนอื่นชมนะคะ เพื่อนๆดูข่าวอันนี้ที่ส่งให้กันมั่งบ้างที่อะไรนะของกระทรวงแรงงานบ้างที่เขาเปิดรับให้คนบอกว่า เขาฝึกอาชีพให้ฟรีและมีเบี้ยเลี้ยงวันละร้อยห้าสิบบาทอ่ะโอเคนะ ค่อนข้างโอเคเลย อร่อย อยู่บ้านว่างๆก็ทำอาหารกินกันเองค่ะ ประหยัด อืมหืม แซ่บอร่อย ต้องหาอะไรทำนะคะอยู่บ้านจะได้ไม่เบื่อเนาะ หัวกุ้งกินได้เลยนะ อร่อยว่ะ แล้วก็ดูข่าวอ่ะ แย่มากเลยเพื่อนๆที่อะไรนะมีเป็นครูใหญ่ปะที่แบบว่าลวนลามเด็กผู้หญิงอ่ะเห็นจากในคลิปแล้วแบบโอ๊ย Oh my god oh wow น่ากลัวมากอ่ะ คือบอกว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่เห็นภาพอย่างนั้นอ่ะรับได้เหรอ ใช่ปะคืออาจารย์ใหญ่แบบว่า คงจะแบบบ้ากามอ่ะ อืม บ้ากามมาก เรียกเลยทำรายการรายการช่องของเราอีกช่องหนึ่งนะคะเพื่อนๆชื่อช่องอะไรวะ This is me นะคะ This is me นั่นแหละเป็นรายการที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ ด่าด่าหยาบคายมากด่าหยาบหยาบเลยแบบว่ามึงกูแบบสัตว์อะไรต้องแบบนั่นเลยอะคือแบบค่อนข้างหยาบแต่ว่าเป็นการลักษณะว่า อะไรอะเป็นการพูดเตือนสังคมให้คิดจากคำหยาบคายนะคะ เน้นสนุกสนุกคลายเครียดนะคะด่าหยาบๆถ้าใครอยากอยากจะ ดูอีกอารมณ์หนึ่งของเลก็ลองไปดูช่องนั้นได้นะคะแยกกับช่อง TALAY THAI นะคะ อือหือ แนะนำเมนูนี้นะ ทำกินด่วน ด่วนที่สุด ดูจะต่อไอ้แหก ขาวหกเลยอะ กุ้งค่ะ กุ้งตัวแบบแน่นๆจัดเต็ม อืม ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนจะเซลล์มากแบบว่าหุ่นดีตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าหุ่นแบบว่าเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วว่าดูดิ คือแบบแขนเริ่มใหญ่แล้วเห็นไหม ดูดิคือออกกำลังกายแบบหนักๆที่บ้านเยอะเพราะกลัวนะกลัวแบบน้ำหนักเพิ่มกลัวอ้วนอ่ะ คือตอนนี้น้ำหนักประมาณสี่สิบแปด สี่สิบแปดได้ สูงร้อยเจ็ดสิบสามนะคะ ปกติสี่สิบห้าตอนนี้คือแบบพอละฉันขอเน้นกินเพื่อสุขภาพต้านโควิดค่ะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยเพื่อนๆหิวอะ กว่าจะถ่ายแต่ละคลิปได้นะ มันไม่ใช่แบบว่าสั้นเป็นแค่แบบสิบห้านาทีเหมือนที่ดูนะ กว่าจะเตรียมอาหารกว่าจะเตรียมนู่นนั่นนี่โอ้ย ดูสตอดิน่ากินมากเลยอ่ะ เห็นไหมกล้องรุ่นเนี้ยแบบว่า ไม่ยอมโฟกัสเลยอ่ะ พ่อเป็นคนใต้อืม แล้วที่บ้านอ่ะ เป็นคนที่ชอบกินอาหารเผ็ดๆมาตั้งแต่เด็ก คือแบบพี่เลี้ยงก็แบบเป็นคนอีสานก็เลยบอกว่า <coughs> ชอบกินเผ็ดมาก ก็เลยทำให้แบบว่าเราเป็นคนติดกินเผ็ดถ้าเป็นมื้อไหนไม่มีเผ็ดเนี่ยนะกินแล้วมันจะไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยถึงใจอ่ะ ไม่เคยคิดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆว่าวันหนึ่งเราจะทำรายการเขาเรียกว่าอะไรนะ mukbang มะเป็นการกินโชว์อะไรอย่างเงี้ยกินเยอะๆแต่ว่าเลยก็ไม่ได้เยอะนะ คือกินเท่าที่กินได้แล้วก็ตัดต่อมาให้กินเสร็จ อืมหืม มันเลิศอะ กระดูกกุ้ง <laughs> มีความสุขที่สุดอยู่บ้านพักผ่อน อย่าเครียดนะคะ ดูทุกคนเครียดค่ะ รายได้หายไปอ่ะใช่ไหม แต่ทำไงได้อ่ะโควิดอ่ะอยากตายเหรอ อืมกุ้ง แซ่บว่ะ หืม กินกับไข่ต้มอะไรที่แบบว่า ล้ำเลิศที่สุด ช่วงนี้นะแนะนำนะเพื่อนๆถ้าวันไหนเรากินเยอะคือเมื่อก่อนเป็นคนไม่กินดึกนะเดี๋ยวนี้พอประมาณทุ่มนึงก็ยังกินอยู่อ่ะ ซึ่งไม่ดีเลย ก็แต่คือเลก็พยายามออกกำลังกายแล้วควบคุมการเวลาการกินนะคะ ออกกำลังกายแบบว่าเดี๋ยวนี้นะทำงานบ้าน เยอะอะ พยายามมีเขาเรียกว่าอะไรวะ active lifestyle อะ ปกตินะเป็นคนอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะเพื่อนๆ คือเลยต้องออกกำลังกายที่บ้านค่อนข้างบ่อยมากคือพยายามมี active lifestyle ว่าทำงานบ้านล้างรถคือเมื่อก่อนนะล้างรถก็ไม่ล้างเองให้ที่ร้านทำให้หมดเลย ไม่ทำงานบ้านมีแม่บ้านตอนนี้คือตั้งแต่ติดโรคนะคือแม่บ้านก็ต้องให้ออกเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยอย่างที่บ้านใช่ปะ พอวันหนึ่งก็ไปเจออะไรบ้างก็ไม่รู้อะเลยต้องทำเองทุกอย่างแล้วคือเราก็ดีไงเราก็ได้ออกกำลังกายกินเยอะแต่ออกกำลังกายไปด้วยไงคะ อืม แนะนำนะ เนี่ย กินเยอะคือสี่แปดเนี่ยคือบอกเลยว่าจงใจเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวร่างกายไม่แข็งแรงอะ เพราะว่าไวรัสอย่างเงี้ยก็เลยเพิ่มน้ำหนักที่บ้านบอกผอมเกิน คือแบบตัวจริงอะผอมเลยนะ ตอนสี่ห้าผอมมาก ก็เลยเพิ่มมาสามโลเนี่ยเพื่อนก็เลยว่าเออคนก็เลยบอกว่าดูมีน้ำหนักขึ้น healthy โอเคค่ะเพื่อนๆ กินใกล้หมดแล้วฮะก็เดี๋ยวเลยขอตัดไปแล้วก็เดี๋ยว ปิดท้าย ด้วยขนมซึ่งขนมอันนี้เป็นขนมกินง่ายๆคือตอนนี้ไม่อยากกินหวานมากเพราะว่ากินช็อกโกแลตเยอะช่วงเนี้ยถ้าดูใกล้ๆจะมีสิวขึ้นประมาณเม็ดหนึ่งสองเม็ดนะคือแบบเครียดมากถึงเม็ดเล็กๆถึงก็เครียดนะคะปกติหน้าใสค่ะแต่ว่ามีสิวขึ้นก็บอก oh my god ชีวิตฉันโอเคค่ะแล้วเจอกัน โอเคนะคะตอนนี้เลก็ทานอาหารเสร็จแล้วก็มาปิดท้ายด้วยขนมนะคะนั่นคือ Majestics เป็น waffle เป็น egg waffle cookie นะคะ อันเนี้ยไม่เคยทานเพิ่งไปซื้อมาอยากจะลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่อยากจะกินพวกช็อกโกแลตมากเนาะ เพราะว่าสิวขึ้นอย่างที่บอกเครียด อ๋อมันเป็น ดูดิเนี่ยยี่ห้อนี้ มันเป็นแบบว่าเป็นถุงๆอ่ะ เนี่ยข้างในจะมีเป็นห่อแบบ small tree sachet นะคะมี ห่อเล็กๆเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวลองมาชิมกันค่ะเพื่อนๆว่ารสชาติเนี่ย จะได้เรื่องได้ราวไหม ในถุงก็จะมีสองชิ้นนะเพื่อนๆเห็นปะ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นวาฟเฟิล ว่าเป็นวาฟเฟิลค่ะลองชิมเลย ก็ใช้ได้เนาะ อันนี้เป็นของเวียดนามนะคะ ก็อร่อยดีหวานหวาน อืม อืม อร่อย เหมาะกับกินพวกไอศครีมอะถ้ามีไอศครีมแล้วใส่แวฟเฟิลอย่างเงี้ยเลยว่าน่าจะเหมาะกัน กินเปล่าๆก็กินเล่นได้ อืม โอเคค่ะเพื่อนๆก็เต็มสิบนะคะขนมนี้ให้ ให้เจ็ดก็พอ เพราะว่ามันน่าจะแบบเป็นแบบเป็นไซส์สำหรับการกินกับพวกขนมพวกไอศครีมหรือว่า ประกอบอาหารนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆสำหรับการรับชมนะคะใน อี พี ล่าสุดในรายการ Food Mania และยังไงฝากรับชมช่องอีกช่องหนึ่งของเลที่เกี่ยวกับ เป็นช่องแบบว่า This is me อะค่ะ สะกดตามตัวเลยด่าแรงด่าจริงพูดตรงตอบตรงนะคะโอเคค่ะแล้วไงเจอกัน อี พี หน้ารับรองว่า อี พี หน้ามีเซอร์ไพรส์ค่ะก็เลจะรีวิวเป็นขนมจากโรงแรมห้าดาวชื่อดังนะคะอร่อยถูกและเลิศเลอแล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะบายค่ะ